นี้เราจะมาถาม คนในห้างนี้นะครับว่าเขารู้จักรถของ BYD หรือไม่แล้วก็ราคานะครับ ก็เราจะโชว์ภาพทั้ง 3 ภาพนะครับ นี่ แบบนี้ครับ แล้วก็นี่ครับ BYD Seal BYD Dolphin นะครับ จะมีคำถามทั้งสองข้อนะครับ ข้อแรกคือ รถรุ่นนี้คือรถรุ่นอะไร สองคือรถรุ่นนี้ราคาเท่าไหร่ เกิดตอบไม่ถูกเลยเราก็จะมี <laughs> mini heart จากบุคคลปริศนาครับ ก็นี่ครับ มีคำถามอันนี้คือรถอะไรของ BYD ครับ
ก็ BYD Atto 3ครับ
ถูกต้องครับ แล้วก็อีกคำถามหนึ่งครับผมก็รถรุ่นเนี่ยราคาประมาณเท่าไหร่
อ๋อประมาณ1,100,000ประมาณเนี้ยครับ คร่าวๆได้
ถูกต้องครับผม ก็ ตอบถูกทั้งสองข้อมีรางวัลให้ครับมีคำถามมาให้สองข้อนะครับ ข้อแรกถามว่า ภาพเนี่ย คือรถรุ่นอะไรของ BYD นะฮะ
ซีลค่ะ
ถูกต้องครับ ก็เดี๋ยวต่อคำถามต่อไปก็ รถรุ่นเนี่ย ราคาประมาณเท่าไหร่
น่าจะประมาณ1.5 ล้าน
ถูกต้องครับผม
ประมาณ
ก็เดี๋ยวถูกตอบถูกไปสองข้อเราจะมีรางวัลให้เป็น แล้วน้องหมาตอบ
น้องหมาจะซื้อซีลค่ะต่อไปอันต่อไปนะคะ
รถรุ่นนี้คือรุ่นอะไรครับ
CYE ไม่รู้
ใบให้ สาม choice ข้อแรก Seal ข้อสอง Dolphin ข้อสาม Atto 3
ข้อสาม นี่ก็คิดว่าข้อสามเหมือนกันนะ
ไม่ใช่ครับ อันนี้ BYD Dolphin ครับผมเรามีข้อที่สอง ข้อที่สองคือรถรุ่นนี้ราคาเท่าไหร่ เอาใกล้เคียงใกล้เคียงใกล้เคียง
590,000 1,800,000
ไม่ถูกแล้วข้อนะ เดี๋ยวมีรางวัลพิเศษให้นะครับ จากบุคคลปริศนาของเราครับ
mini heart นะครับ
จบไปแล้วกับทั้ง 4 คนที่ให้สัมภาษณ์ไปนะครับ ใครสนใจนะครับก็สามารถมาชมรถ BYD ได้ แล้วก็อย่าลืม BYD SUSCO Beyond นะครับ ขอบคุณครับ